ภาพครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ยดูก็จับไมค์ดินิ้วชี้นิ้วเดียวอะเกี่ยวไว้อะ
นี่คือภาพสดนะครับ
คิดดีไม่ได้เลย
ทำไมเขาโอนเอ็นอ่ะ
เขานั่นน่ะสิ
ทำไมน้องโอนเอ็นอ่ะ
เฮ้ยขำด้วยขำด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอของเขากันเลย หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งมาครับ ช่วยกันวิเคราะห์นะฮะ คุณติวเตอร์ครับอายุ 19 ปี ช่างภาพหนุ่มน้อยแต่มากความสามารถครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าวิดีโอก็สามารถทำได้ และยังมีเทคนิคพิเศษที่ไม่เหมือนใครซะด้วย
เฮ้ยเล่น
นี่
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยเจ๋ง
แล้วภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะ
ภาพสั่นเลยแหละ ไม่มี stabilizer ด้วย ลองดูการจับกล้อง ลองดูการถือบอร์ด ฟังดู
ชัวร์
หัวใจตัวเอง
เขาเป็นคนเล่นลิ้นนะ
เฮ้ยทำไมครับครู
นั่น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 ดูเป็นคนอยู่ไม่นิ่ง
เขาหมดแรงครูขาเขาอ่อนมากเลยตอนนี้ดูดิว่า
การอยู่ในช่วงโควิด ทุกคนเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น เพราะน้ำหนักจะเพิ่มมากขึ้น การยืนจะไม่ค่อยอยู่ได้อย่างแข็งแรงเท่าไหร่เพราะน้ำหนักมันมาเพราะฉะนั้นออกกำลังกายนะคะเบอร์หนึ่งนะเอาใจเย็น
อันนี้วิเคราะห์เรื่องการออกกำลังกายของเขาหรือว่าวิเคราะห์ให้ผมรู้ว่า ผมควรจะบอกเขาว่า
กันไม่ใช้อารมณ์สิครับ
การจ๋า
เคารพครูนี่ครู
ไม่อยากให้ครูกลับเข้ามาในเรื่อง เมื่อกี้เนี่ยครับ
โอเคหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะเวลาที่เขาร้องเพลงเนี่ยการร้องของเขาจะออกมาเป็นคำๆไม่มีลมยาวไม่มีลมสั้นเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะร้องให้เป็นเสียงเพี้ยนเป็นไปได้ค่ะเพี้ยนค่ะ
แต่เมื่อกี้
ใช่ไหมคะการ
ครูวิเคราะห์เรื่องการ
ให้เขาพูด
ครูวิเคราะห์เรื่องการออกกำลังกายไปประมาณ30 วินาทีแล้วแต่ว่าพูดเรื่องการร้องประมาณ5 วินาทีเมื่อกี้นี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าคำว่าหัวมันมีสองโน้ตเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าร้องโน้ตเดียวจะเป็นหัวแต่นี่ มันมีการพยักแบบหน้าขึ้นให้มันมีการผันโน้ตขึ้นไป เลยรู้สึกว่าถ้าคนที่ร้องเพี้ยนเนี่ยเขาจะแบบไม่น่าจะผันโน้ตแบบนี้ ก็เลยคิดว่าคนนี้น่าจะร้องเพราะครับ
เพราะ
หมายเลขหนึ่งคิดว่าเพราะนะครับ